สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทางช่อง วันนี้วันที่ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นะคะ อ้าว แม่ครัวได้เดินทางลงมาวัดละเด้อค่ะ พี่น้อง แม่ครัวได้เดินทางลงมาวัดแล้วกำลังเฮ็ดกับข้าว แม่ครัวก็ซื้ออาหารหลายอย่างเนาะค่ะ มีแตงโมใหญ่เด้อค่ะ พี่น้อง นี่แตงโมใหญ่ แล้วก็ลูกชิ้นป่นปลา มื้อนี้แม่ครัวว่าจะซุปผักติ้ว ซุปผักติ้วเด้อค่ะ พี่น้องเคยกินบ่ซุปผักติ้ว ก็เคยกินแต่คนลาวเนี่ย แล้วคนไทยคือสิเคยกินบ่น้อ นี่ค่ะพี่น้อง ต้มดอกผักติ้ว สิซุป ใส่ปลาข่อเด้อค่ะ นี่พี่น้องนี่ ใส่ปลาข่อ แล้วก็สิย่างหมูเด้อค่ะพี่น้อง นี่หมักหมูไว้แล้วกำลังจะย่างเนาะค่ะ ก่อไฟอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ ก่อไฟอยู่ค่ะ เอา มื้อนี้แม่ครัวมาถึงวัดแล้ว ไผสิมารับเศษปูนำแม่ครัวมื้อนี้ก็มาเด้อค่ะพี่น้อง คุณพ่อศักดิ์กำลังยองยองมากคุณค่ะ ย่างแห้งๆ เด้อ ป่วยบ่คะ
ยองซะติ
ยองสิ
บอลนะมัน
เออ บอกแล้ว บอกแล้ว บอกว่าให้เอานำหมู่ เอาพี่น้อง มื้อนี้แม่ครัวจะพาไป เลขวิ่งหน่วย 10 ของแม่เสลภูมิเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเข้าแต่หลัก 10 เนาะพี่น้อง เข้าหลัก 10 4 หลักหน่วยบ่เข้า เอา เดี๋ยว แนวทางที่ผ่านมาแม่ครัวบ่ได้เอาลงมาแต่เฮียนนำเนาะค่ะพี่น้อง เอามาฟังเพิ่นเว้านำกันกับเฮานี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฟังไปนำกัน ฟังแม่เสลภูมินำกันเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ หวัดดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย งวดที่แล้ว แนวทางของเฮาเดินหลัก 10 เนาะ
แม่น
หลักหน่วยหลุดไปพี่น้อง เข้าที่
หลักหน่วยหลุดค่ะ
แม่น เข้าที่ 4 หลัก 10 อ้าว บ่เป็นหยัง มีเข้า มีหลุด มีออก แต่ว่าบ่หลุดจักเทื่อเนาะ บ่เข้าหลัก 10 กับเข้าหลักหน่วยเนาะ เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
บ่เข้าหลัก 10 กับเข้าหลักหน่วยเด้อพี่น้องของแม่เสลภูมิเนาะค่ะ เอา วันที่ 1 มีนาคม พร้อมไปแม่ พร้อมไป
พร้อมแล้วค่ะ
เอา ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่แบ่งปันแนวทางให้เอฟซีทางช่องเนาะค่ะเนาะ เข้าบ่เข้าเฮาก็บ่ละความพยายาม
เข้าบ่เข้า โอ้ย จะขอโทษขออภัยเอฟซีหลายๆ มันบ่เข้า
เอา มันก็เข้าหลักสิบอยู่นั่นเด้ เดี๋ยวเพิ่นมักหลักใดเดี๋ยวเพิ่นสิจับไป บ่ให้เพิ่นกลับ เพิ่นก็ฮู้ว่าหลักสิบมันมาตัวนี้ เพิ่นก็บ่กลับ อันสินะ มันก็ง่ายนะ
ค่ะ
อ้าว แม่เสรภูมิเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเด้อให้เขียน อันนี้ก่อน โอเคค่ะ อ้าว วิ่งตัวไหนคะแม่
หลักสิบ หลักสิบนี่มี 6 กับ 8
หลักสิบ 10 6 6 6 8
แล้วก็ 0 แล้วก็ 2
0 2 ค่ะ หลักหน่วย
หลักหน่วย มี 9 กับ 2
อันนี้ โอ้ ยันบ่มานำกันนี่เนาะ โอ้ แต่ว่ามาอยู่ดีเนาะ
งวดก่อนก็มานำกันก็มา
เออ มาอยู่ดี 63 เนาะ
จ้า
เออ มาอยู่ มาอยู่ อย่าว่าบ่มานำกันเถาะเนาะ มา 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 มา
<laughs>
หน่วย หน่วยอิหยังเกาะ 9 กับ 2 เนาะ
แม่น
9 กับ 2 อ่ะ พี่น้องเคยมานำกันอยู่เด้อ ระหว่างหลักสิบนี่ค่ะ หลักหน่วยนี่ค่ะ มานำกัน งวดที่แล้ว งวดที่ผ่านมาให้ 63 กับมา 63 นำกันเนาะ แม่เสรภูมิเนาะ
ค่ะ
เอาค่ะพี่น้อง แม่เสรภูมิให้ เอา แม่มักตัวใดรอบนี้แม่
งวดนี้บ่
แม่น
มัก 82
มัก 82 บ่ ความในใจเนาะ เพราะว่า
ค่ะ
ของเฮานี่สิบ่ได้กลับโตยาก ของเฮานี่บ่ได้กลับโตยาก เพราะว่าหลักสิบคือหลักสิบ หลักหน่วยคือหลักหน่วย
ค่ะ
ให้กันมาหลายงวดหลายสมัยหลายปีแล้ว คันบ่เข้า 10 ก็เข้าหน่วยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เออ แสดงว่าสายของเพิ่นยังเดินยาวอยู่เนาะพี่น้อง งวดที่แล้วหลักหน่วยหลุด แต่ว่าเข้าหลักสิบคือเก่า อ๋อ 6 กับ 8 มาดังแท้ มันเป็นหลักสิบเบิดตัวนี้ โอ้ เอาขอบบุญขอบคุณนะแม่เด้อที่ให้แนวทาง
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
ที่ให้แนวทางอ่ะ FC มาฝากอ่ะตอนพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าผู้ลางคนอาจจะบ่ฮู้จักหลัก ผู้ลางคนก็เฮ็ดสูตรบ่เป็น บอกง่ายๆเนาะ เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ผู้ลางคนนี่เฮ็ดสูตรบ่เป็น แล้วก็บ่มีความสามารถ แล้วก็บ่แม่นว่านั่น เพราะว่าผู้ลางคนนี่เฮ็ดสูตรบ่เป็น ก็เลยถ่าเอาหลักสิบหลักหน่วยมาตัวใด บนมาตัวใด ล่างมาตัวใด เพิ่นก็ถ่าเบิ่งนำเฮาเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าผู้มีความสามารถ ถือว่าผู้ให้แนวทางก็ถือว่าเป็นอาจารย์ เป็นเซียนเนาะค่ะ เพิ่นจังให้มาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อที่ให้แนวทาง FC เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ค่ะ
ร่ำรวยเงินทอง ขอบคุณค่ะ ค่ะ อ่ะ พี่น้อง ได้ยินนำกันแล้วเนาะค่ะ ว่าหลักสิบของแม่เสลภูมิมา วันที่ 1 มีนาเนาะค่ะ งวดที่แล้วเข้าที่หลักสิบ หลักหน่วยหลุดไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลักสิบเพิ่นก็มี 6 8 0 2 เป็นบนล่างเด้อค่ะพี่น้อง ลืมเขียนให้ว่าเป็นบนล่าง ของเพิ่นมาได้ที่บนล่างเด้อค่ะ แต่ว่าหลักก็คือหลัก หลักสิบคือหลักสิบ หลักหน่วยคือหลักหน่วย เอาพี่น้องให้พิจารณา หลักหน่วยก็มา 9 กับ 2 เคยมานำกันอยู่เด้อพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ 63 มันก็เข้า 63 มานำกันหลักหน่วย เอาพิจารณาก่อนลงทุนทุกครั้งเนาะค่ะ พิจารณาก่อน บ่แม่นว่าเฮาสิเอาไปบุ๋มบามไปลง มักเฮาก็จั่งค่อยจัด บ่มักเฮาก็ถัดไป ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้อง เอามักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งหัวใจแม่ครัวแหน่เด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ มาเด้อ มากินข้าวนำแม่ครัว แม่ครัวกำลังเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ